สวัสดีค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ตัวนี้เป็นท่อนพันธุ์หญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้ ท่อนพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวน ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลนากะชะ อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นหญ้าที่โปรตีนสูงนะคะ หญ้าหวานอิสราเอล ถ้าเทียบกับหญ้าตัวอื่นแล้ว ในตัวของหญ้าหวานอิสราเอลมีโปรตีนสูงถึง 20% เลยค่ะ ปลูกง่ายโตเร็วค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจท่อนพันธุ์หญ้าเพื่อนำไปปลูกก็ สามารถสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอด LINE เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ